สวัสดีครับผมวันนี้ช่อง AristoToey ก็ไม่ได้มารีวิวเกี่ยวกับชูก้านะครับก็จะมารีวิวยางรถมอเตอร์ไซค์นะครับ Honda Monkey 125 นะครับเมื่อวานผมได้มีโอกาสไปเปลี่ยนยางมานะครับก็ดูตามอินเทอร์เน็ตมากมายว่าอยากได้ทรงไหน ที่มันแบบเท่ๆหน่อยดุดันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ได้เจ้าตัวนี้มานะครับยางยี่ห้อ IRC นะครับรุ่น GP22 นะครับขนาดยางนะครับยางหน้า 120/80 นะครับยางหลัง 130/80 นะครับและที่สำคัญยางนี้ทำมาจากไทยนะครับ Made in Thailand นะครับผมก็อยากลองดูนะครับว่าคุณภาพยางของไทยของเราเนี่ยมันจะดีขนาดไหนเดี๋ยวจะลองใช้ดูสักปี 2 ปีดูนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับหรือถ้าเกิดมันไม่ดีก็เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนกลับไปยางตรงรุ่นเดิมเลยแล้วกันนะครับรุ่นที่มากับรถเดี๋ยวก็ต้องหาดูตามศูนย์แล้วกันถ้าเกิดมันยุ่งยากขนาดนั้นแต่นี่ผมชอบทรงมันเพราะว่าทรงมันก็ดูแบบดุดันดีอย่างที่บอกสำหรับคนที่ขับมอเตอร์ไซค์กันน่าจะเข้าใจเนาะแต่มันก็มีข้อเสียก็คือยางมันเขาบอกว่ายางแบบเนี้ยสไตล์เนี้ยกึ่งวิบากอะไรเงี้ยมันเหมาะสำหรับรถที่เข้าป่าเข้าดงนะครับเกี่ยวขี้โคลนขี้ตมนะครับแต่ว่าผมนั้นก็ขับอยู่ตามเมืองนี่แหละถนนไม่ได้เป็นถนนลูกรังอะไรเท่าไหร่ก็น่าจะมีผลเสียคือไม่เกาะถนนนะครับแต่ผมไม่ค่อยขับเร็วอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนี้ก็จะค่อยขับช้าๆแล้วกันขับไปซื้อแกงขับไปซื้อขนมหน้าปากซอยอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะยางไหนนะครับถ้าเกิดขับแบบไม่ดีหรือขับแบบสวีทสวาดขับแบบเฉียวนู่นเฉียวนี่มันก็อันตรายหมดแหละครับในระหว่างที่ผมโม้ไปเนี่ยก็ดูว่ามันเข้ากันหรือเปล่ามันเท่หรือเปล่าก็ดูวิดีโอนี้แล้วตัดสินใจนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชื่นชอบนะครับก็จัดเลยครับถือว่าไม่เสียหายนะครับแต่ว่าขับขี่ปลอดภัยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ